เด้อพี่น้อง <laughs> โอ้โห นอนเฝ้าห้องน้ำเบิ่งคนละแก่ละมุม หวงแฮง ย่านโถส้วมหาย <laughs> ทอง ทองเจ้าคือสิเมื่อยแท้เนาะทอง <laughs> ทางพี้ก็นอนเฝ้าคือกัน คนละแก่ละมุมเลย เอา คนละมุมแล้ว เออ สบายแฮง ไป ลุกขึ้นไปทำงาน ตัดหญ้าบ่นี่ ฮะ <laughs> เฝ้าโถส้วมพี่น้อง เคยเห็นบ่ หันหน้าก็บ่ไปหันนำกัน หันไผหันมัน ใครยังลืงอยู่ คนนอนเฝ้าโถส้วม <laughs> อากาศร้อนหลาย เอิ้นตังมาเฝ้านำกันเร็ว ตังตัง ตังตัง ตังมาพี้ ตังมาเฝ้าส้วมแน่เร็ว มามามา ใครยังลืงอยู่ นี่ตังตัง ตังตัง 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 อันนี้นอนพัดลม เย็นสบาย อากาศร้อน เออ เมื่อยบ่ นอนซื่อๆ คือสิเมื่อยเนาะ เป็นจั่งใด ไปพุ้นน่ะ ไปเบิ่งเขาอยู่ในห้องส้วมพุ้น ว้าว เขาเฝ้าโถส้วมไว้ ย้านโถส้วมหาย <laughs> หมาเป็นโรค ฮะ หายหมดเลย หุ่นงามๆ ไปหมด ตัง ตัง อ่ะ ลุกขึ้น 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 เร็ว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  ไปบ่ ทอง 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 ทองเอ้ยทอง มิดซีรีเลย อยู่ในห้องน้ำ เฝ้าโถส้วมแล้วพี่น้อง ตัง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย หมู่เขาไปไสหมดวะ เขาไปไสหมดวะ เอิ้นเบิ่ง เอิ้นเขาเบิ่ง หมู่เขาคือบ่มา เอิ้นตัง โอ้ เอิ้นนั่นเพชรเบิ่ง เพชรคือบ่มาวะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งในห้องน้ำ ยังบ่ยอมออกอยู่ ยังบ่ยอมออกอยู่ พุ้น เฝ้าแฮง ฮักแฮงเนาะ ห้องน้ำนี่ หวงหลาย
เฝ้าโถส้วม
เออ เฝ้าโถส้วม ทอง เฝ้าโถส้วมติ ออกมา เนี่ย พี่อ้ายมาแล้ว เร็ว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  มาหาพี่อ้ายเร็ว พี่อ้ายมาแล้ว พี่อ้ายมาแล้ว เอ้ย เอ้ย หนักก้น โอ้ย <laughs> มีสายตูดอีก เอ้า โอ้ย บ่ไหวแล้ว มีความสุขแฮงแต่นอนเฝ้าโถส้วม ว้าว <laughs> อันนี้เด้สิ นี่ก็เฝ้าโถส้วมคือกัน ย่านหาย คนละฝั่งพี่น้อง <laughs> เด็กๆ เฝ้าโถส้วมนะคะ ย่านส้วมหาย มีราคาหลาย เอ้ย <laughs> เอิ้นพี่อ้ายเบิ่ง เออ ว้า นอนหมดมื้อก็ยังหาวอยู่ นอนหมดมื้อก็หาวอยู่ เพิ่น เมื่อยเบาหวานขึ้นแล้ว ฮ้อนแฮง บ่ยอมออก ไปไป มาเด้อ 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 เร็ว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  มาเร็ว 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 ตัง มาพี่น่ะ กิ๊ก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  เออ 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 ไปไล่ไก่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว <laughs> ไปเหรอ ไล่อีกาติฮะ นั่น ออกมาไล่อีกาแล้ว ไปทางใด ออกมาหาไล่อีกา เห็นบ่ล่ะ ฮะเพชร เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นอีกาบ่ บรรยากาศช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 เด้อพี่น้อง นี่บ่าย 3 แล้ว แดดก็ยังฮ้อนอยู่ แต่ก็สีบดๆ อยู่ ย่านแต่ฝนสิมา หายแล้วทอง ทองขอลี้อีกแล้ว ออกบ่ได้ ออกจากห้องน้ำบ่ได้ ตายแท้ <laughs> เต็มห้องน้ำอะยะอยู่นี่ ฮะ สัมภาษณ์ก่อน เป็นจั่งใดเฝ้าห้องน้ำ ฮะ
หอม
เป็นจั่งใดอยู่ในห้องน้ำหอมดีบ่ ฮะ หอมดีบ่ คนเฝ้าห้องน้ำพู้น ทางในพู้น ลี้อยู่นี่อย่างเดียว นอนพัดลม เพชรกับทองเฝ้าห้องน้ำให้ ย้านโถส้วมหาย อิหยังล่ะตัง คือหน้าเป็นตาอันนั้นแท้ <laughs> หน้าแนมแหม สวัสดีครับ <laughs> เพชร สวัสดีครับก่อนเร็ว เพชร เพชร นี่ ตัวกัดไก่น้อย ปากดำๆ นี่ <laughs> คาบของก็เก่ง ไปหาลอยบอนเขาแตกซาสู่ซาไซ บอนบ้านเซเว่น รับผิดชอบเลย ผู้ใดสิรับผิดชอบเท่านี้ อ้าย
ของเล่นให้มีเพชรแน่
หาของเล่นหยัง ของเล่นก็บ่เล่นคือเก่า มื้อหนึ่งก็ไปคาบหมอนเฮียนข้างๆ มา เอามาให้อุ้ม ตีเล่นอยู่
มาของเขาหรือเปล่า
มักของเฮียนอื่น แต่เฮียนเจ้าของบอนบ่มีแตก บอนยังอยู่สภาพเก่า แต่ว่าเฮียนเขาแตกหมด มื้อหนึ่ง
ชอบไปนอน ชอบไปนอนอยู่เฮียนอันนั้น อันนั้นเด้
เฮียนไผ เฮียนเซเว่น เฮียนตรงข้าม มื้อหนึ่งแม่ได้ยินเสียงเนาะ ยามมื้อคืน เสียงอันตีอันนั้น ดังตึบตึบตึบ อิหยังเนาะ มาเบิ่งอุ้มหยัง เพชรเอาหมอนมาให้เล่น บักนุ่นซาสู่ซาซายอยู่ โอ้ย ตี คาบมาให้อุ้มตี บอกให้อุ้มนอน อุ้มบ่นอน อุ้มเลยเอามาอันวีเล่น สะเมิดบักนุ่น แตกเมิดหมอนเขา คาบมาสองเทื่อสามเทื่อละ นั่น
เอาแล้วคือฮู้ว่าเป็นเพชรคาบมา
โอ้ย สิมีผู้ใดถ้าบ่แม่นเพชร
เป็นแค่ทองก็ได้ อาจจะเป็นแค่ทอง
หมอนอยู่เฮียนเขาหายหมดนะ หมอนเขาไว้นำเป <laughs> ตัวกินไก่น้อย แม่นบ่ อย่าไปกัดไก่เขาเด้อ เขาสิปรับใหม่ได้ มีเงินจ่ายเขาได้ หั่น คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ